ก็เริ่มทยอยเก็บข้าวของแล้วก็ขนย้ายข้าวของอุปกรณ์ที่สามารถขนย้ายได้นะครับ อย่างเช่นร่มโต๊ะเตียงผ้าใบแล้วก็อุปกรณ์ทำครัวออกจากชายหาดแล้วนะครับ ในวันนี้เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองหัวหิน และก็ทหารจากศูนย์การทหารราบค่ายธนรักษ์มณฑลทหารบกที่ สิบห้า ก็จะไปอำนวยความสะดวกในการขนย้ายข้าวของ หลังจากนั้นจะมีการจัดระเบียบชายหาดนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับพ่อค้าแม่ค้าชายหาดหัวหินเนี่ยจำนวน ยี่สิบสอง รายก็จะสามารถกลับเข้าไปค้าขายได้ที่ชายหาดตามเดิมนะครับ โดยทางคณะกรรมการจะเข้าไปจัดระเบียบในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม คาดว่าผู้ประกอบการจะให้ความร่วมมือนะครับ แล้วก็ไม่มีการขอผ่อนผัน ขณะที่ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็สนับสนุนโครงการนี้นะครับ เพราะว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยชายหาดก็จะได้บรรยากาศที่โล่งนะครับ
ค่ะจะได้ชมทัศนียภาพได้เต็มเต็มตาว่าอย่างนั้นเถอะมาตรวจสอบสภาพอากาศเช้านี้กันนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าในช่วงวันนี้ก็จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์กระจายประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ขณะที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานรวมไปถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนี่ยต้องระวังฝนตกหนักในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบสาม สิงหาคมค่ะ
ครับหลายพื้นที่ก็มีการเตรียมความพร้อมรับมือน้ำท่วมด้วยนะฮะหลังจากที่ฝนนั้นตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับไปดูที่เชียงรายกันก่อนนะครับฝนตกลงมาต่อเนื่องช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ทำให้น้ำในแม่น้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะฮะอย่างน้ำในแม่น้ำกกช่วงที่ไหลผ่านตัวเมืองเชียงรายนะครับปริมาณเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ล้นตลิ่งเข้าท่วมตัวเมืองเชียงรายตั้งแต่เชิงสะพานเฉลิมพระเกียรติหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงรายนะครับไปจนถึงบ้านป่ายางมนตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจุดที่ถูกน้ำท่วมมากสุดเนี่ยก็คือลานออกกำลังกายแล้วก็สวนสาธารณะชุมชนเกาะลอยอยู่ที่เทศบาลนครเชียงรายนะครับรวมทั้งร้านอาหารที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำกกบางแห่งเนี่ยสูงถึงกว่าหนึ่งเมตรเลยนะครับทำให้ร้านนั้นต้องปิดให้บริการชั่วคราวขายไม่ได้นะฮะน้ำท่วมขณะที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงรายก็มีการออกประกาศเตือนนะครับให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยที่ราบลุ่มริมแม่น้ำกกแม่น้ำจันแม่น้ำคำแล้วก็แม่น้ำสายให้ระวังเตรียมพร้อมน้ำล้นตลิ่งนะครับแล้วก็ติดตามการแจ้งเตือนตลอดเวลา
ส่วนที่จังหวัดอ่างทองนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนายประวินชำนิประสานพร้อมด้วยนายวินัยอิ่มรัศมีป้องกันและป้องกันสาธารณภัยจังหวัดนะคะได้ไปตรวจสอบจุดเสี่ยงน้ำล้นตลิ่งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะในเขตพื้นที่อำเภอเมืองอ่างทองและอำเภอป่าโมกพบว่ามีจุดเสี่ยงทั้งหมดห้าจุดด้วยกันนะคะจึงได้สั่งการให้หน่วยงานท้องถิ่นที่รับผิดชอบเร่งดำเนินการป้องกันอันตรายจากน้ำล้นตลิ่งเบื้องต้นนั้นให้สร้างคันกั้นน้ำค่ะโดยใช้ดินถมสร้างเป็นแนวคันดินให้มีระดับความสูงขึ้นจากระดับน้ำตามแนวตลิ่งแล้วก็ตอกเสาเข็มยึดแนวคันดินเอาไว้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงไม่ให้ตลิ่งนั้นสไลด์ลงไปในแม่น้ำแล้วก็สั่งการให้ซ่อมแซมคันดินกั้นน้ำเดิมด้วยนะคะให้มีความแข็งแรงเพื่อที่จะรับมือกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตอนนี้มีระดับเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญคือใส่กระสอบทรายเข้าไปเรียงเข้าไปปิดกั้นตามรอยรั่วซึมเขื่อนเอาไว้ด้วยนะคะ
ที่ลพบุรีนะครับ กำลังทหารหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจากค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและก็ศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายพหลโยธินจังหวัดลพบุรีนะครับร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองเขาสามยอดจังหวัดลพบุรีช่วยกันกำจัดผักตบชวาแล้วก็ทำความสะอาดขุดลอกคูคลองระบายน้ำนะครับแล้วก็กำจัดวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำตลอดริมคลองระบายน้ำริมถนนพหลโยธินระยะทางที่ไปทำเนี่ยสามกิโลเมตรกว่านะครับเป็นการเปิดทางระบายน้ำช่วยให้น้ำไหลผ่านได้สะดวกแล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาอุทกภัยในพื้นที่เศรษฐกิจนะครับหลังจากที่มีฝนตกต่อเนื่องหลายวันครับ
ค่ะหลายๆพื้นที่อาจจะเคลียร์ทางน้ำเอาไว้เลยได้นะคะเพราะว่ามรสุมนั้นยังคงอยู่ยาวไปอีกหลายเดือนส่วนทางด้านของพลโท